ก็มา อันนั้นถอกคานลุงเอ้ย กำลังสวน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีเบิดสู่ผู้คนเด้อพี่น้อง มาซอยกันเทคานนี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เพราะว่าอยู่เฮือนเฮาบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง ก็เลยมาขนปูนขนหยังซอยกันพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันศีลพี่น้อง เฮาก็เลยว่าบ่ได้เฮ็ดเนาะ ก็บ่ได้มีไผมา แล้วก็เลยมาซอยพ่อน้องเดือนเพิ่นเฮ็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ย ซอยกันคนละไม้คนละมือเนาะ คันเฮาว่างงานเฮาก็มาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
เอามาถอกอยู่พี้ปะลุงเอ้ย นะ กำลังถอกปะลุงเอ้ย
ซอยกันเทคานพี่น้องเอ้ย น้องลำกับน้องลำเป็นผู้เท
ทางด้านหน้าปะลุงเอ้ย ทางหน้าคือสิถอกอีก
แล้ว
กำลังสมปะลุงเอ้ย น้องเดือนก็หิว อยู่ถอกอยู่ปะลุงเอ้ย
สั้นๆ ซะก่อนเด้อ มันขึ้นก่อน
กำลังถอก
มันหินหลาย มันหินแข็งเลย ไปเลยกระเพาะเนาะ เอาอย่างเขาแจ้ก่อน เออ ปูนอยู่นะ บ่พอบ่
เอาไปเลย เดี๋ยวงั้นนะ
ไป
กำลังสิไปเอาอีกปะลุงเอ้ย
อันนั้นก็ขาวแบบแล้วแหละจังหน่อยสิได้เทอีกพี่น้องเอ้ย ฮะ ได้ก็ ยังก็จะบ่ได้มา ตอนนี้ ก็เต็มไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ อันสำหรับคานทางด้านหน้าเนาะพอน้องลำเพิ่นกำลังแปลงเพิ่นกำลังอัน กวดใส่เนาะ สำหรับคานทางด้านหน้าพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้เฮ็ดอัน เพื่อนเจ้าของพี่น้องมื้อนี้ก็เลยมาซอย กันเทคานพี่น้องเอ้ย ทางด้านหลังก็เข้าแบบแล้วที่เรียบร้อยเนาะก็เตรียมสิเทคือกันเนาะทางด้านหลังก็ได้ เทแล้วแหละ พอเฮามาบ่ทันพี่น้องเอ้ยทางนี้เนาะเพิ่นเทก่อนแต่เช้าผู้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ไปเข้าแบบทางด้านนะ ว่าเฮาก็เพื่อ เฮ็ดหันเฮ็ดนี่เก็บเมียนทางเฮือนทางซานแล้วก็ จะได้มาเทคานซอยเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นเข้าแบบส่วนเทตัวนี้แต่เช้าจะมาเข้าแบบตัวนั้นเนาะ โอ้ เด็กๆหลายเนาะ กับเฮาอัน นั้นพี่น้องเอ้ย เดินเช้ามา เห็นหันเห็นนี่แล้วได้ยินเสียงตอกปูวงเป้งเฮาก็เลยว่าเออทางหน้าก็ยังทางหน้าก็เฮ็ดเวียกเฮาก็เลยมาเฮ็ดซอยเนาะ ก็มาเห็นที่เพิ่นกำลัง อันผสมปูนสิเทคานพี่น้องเอ้ยก็เลย มาขนซอยกันเนาะมาเทซอยกันพี่น้อง ก็ถือว่า เรียบร้อยเนาะ สำหรับเทคานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ เทคานด้านหน้าด้านหลังถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยไปเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ที่เหลือก็ยังเหลือแต่ก่อบาดนี้พี่น้องเอ้ย ก่อทางด้านข้างเนาะ ก่อทางด้านข้างนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก่อขึ้น ก่ออิฐก่อหยังขึ้นเนาะ ก็ถือว่าแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบาดนี้สำหรับว่าเทคานเนาะ ที่เหลือก็ยังแต่ตั้งวงกบ ใหญ่ทางด้านหน้าเนาะ วงกบวงยืนทางด้านหน้าพี่น้องเอ้ย ให้น้องชาติเป็นตากล้องให้ก็บ่ค่อยถนัดปานใดพี่น้องก็ ยังไงก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย วันนี้กำลังแปลงกำลังกวาดไปเนาะ มื้อนี้ก็ลงคลิปสวยในจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเพื่อแล้วเวียกแล้วงานเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เนาะ มาจัดแจงไม้ไว้พี่น้องเอ้ยมัน แบบหกเครือหลายพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าหยุดวันศีลวันพระเลยพี่น้อง ทีแรกเฮาคิดว่าพ่อน้องเดือนก็หยุดคือกัน แต่ว่าได้ยินเสียงตอกพี่น้องเอ้ย ได้ยินเสียงตอกโป่งๆ เป่งๆ เฮาก็เลยมาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ครับ เพราะว่าทางเฮือนบ่ได้เฮ็ดเนาะ เฮาก็สิมาเฮ็ดซอยเพิ่นแหละพี่น้อง มาก็เห็นพอดีผสมปูน สิเทคาน เฮาก็เลยมาซอยพี่น้องเอ้ย ซอยเวียกซอยงานกันนี่แหละพี่น้อง จั่งใดก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ แบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็ยามว่างเวียกว่างงานก็มาซอยเพิ่น เพิ่นก็ยามว่างเพิ่นก็ไปซอยเฮาคือกันพี่น้องเอ้ย คันว่าชนกันแบบซี้ก็บ่ได้มาซอยกันพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้ไปซอยเฮา เฮาก็บ่ได้ไปซอยเพิ่นเนาะ ก็บ่ติบ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย สำหรับเวียกงานเนาะ ไผกะ มื้อนี้กะเด็กๆ หลายพี่น้องเอ้ย มาซอยเวียกซอยงานเนาะ ก็ถือว่าแล้วสำเร็จไวเป็นพิเศษพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เพิ่นก็อยากซอยพ่อซอยผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ย น้องโหน่งน้องเดือนก็เฮ็ดซอยกันเนาะ น้องสันติมาเป็นตากล้องให้พี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็สิเพิ่นผสมปูนผสมหยังแล้ว แล้วก็ล้างลานล้างหยังเนาะ ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ที่เหลือก็มีแต่รอให้คานแข็งคานหยัง แล้วก็ถือว่าสิก่อต่อเลยเนาะ ทางนี้ก็สิ ตอนแลงนี่ก็จักเพิ่นสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ย บางทีก็สิเป็นงานก่องานหยังพี่น้อง เฒ่าแม่เพิ่นก็ไปวัดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ถือว่าสำเร็จเนาะ ที่เหลือก็ยังเหลือแต่งานก่อ มื้อแลงสิได้ก่อหรือบ่ได้ก่อก็จั่งใดก็ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันพี่น้องเอ้ย คันได้ก่อก็คือสิซอยกันก่อคนละไม้คนละมือแบบนี้แหละพี่น้อง โอ้ น้องเดือนเฮ็ดหยังอะน่ะ ระวังล้มเด้อ น้องเดือนน้องลี่กินน้ำอีก โอ้
ป้าลุง
มาซอยผู้ใหญ่คือกันได้เพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิค้ำสิหยังเมี้ยนอีกพี่น้องเอ้ย ย้านแบบว่าอันนั้นเนาะ ย้านแบบว่ามันบ่แน่นบ่หนาพี่น้องเอ้ย ย้านมันอ้ามันขดเนาะ เพิ่นก็เลยค้ำไว้พี่น้องเอ้ย ค้ำยันไว้แน่นๆ แบบว่าให้มันคงที่ครับ คงแบบมันไว้เนาะ แต่กะจั่งใดกะแน่นอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าไม้เฮาก็เป็นไม้หนาเนาะ ไม้แป้นเฮาก็ เฮาเฮ็ดเป็นไม้แป้นหนาๆ มันแข็งมันหยัง เฮาตอกเฮาอันน่ะยึดเมี้ยนกะถือว่าแน่นสมควรอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพื่อความแน่ใจแล้วก็เพื่อความมาตรฐานเนาะ เฮาก็ต้องได้ค้ำได้ยันเมี้ยนพี่น้องเอ้ย ค้ำยันไว้เนาะ พ่อน้องเดือนกำลังสิยันไว้ จะค้ำไว้พี่น้องเอ้ย สำหรับตอนนี้ก็เทแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ค้ำยันก็แล้วเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ล้างแบบเป็นฝาเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เป็นน้ำปูนน้ำหยังที่มันไหลลงมาใส่ฝาใส่หยังก็ล้างออกเนาะ ว่าเพื่อความระเบียบเรียบร้อย แล้วก็เพื่อความจบงามเนาะพี่น้องเนาะ บ่ให้มันกุลุดกะละเนาะ เบิ่งในตาในหยังก็สิว่าละเอียดงามตาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ค้ำยันไว้แล้ว แล้วก็เอาน้ำเอาหยังมาหดพี่น้องเอ้ย บาดนี้หดฝาหดหยังบ่ให้มันเป็นกรุดกรีดเนาะ แล้วก็บ่ให้มันติดวงกบวงป่องเยี่ยมพี่น้องเอ้ย วงหน้าต่างอะไรเนาะ ล้างออก ว่ามื้อนี้ก็ภาพบรรยากาศยามสวยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ท้องฟ้าสีครามงามๆ พี่น้องเอ้ย ธรรมชาติเขียว พอเข้าสู่ฤดูฝนแล้วเนาะ ตอนนี้ก็สิล้างก่อนพี่น้อง กำลังสิล้างฝาล้างหยังเนาะ ถือว่าได้ไปหลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วไปหลายเติบเนาะ แล้วไปหลายขั้นตอนแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้กะสำหรับเฮือนพ่อน้องเดือน แม่น้องเดือนเนาะ มื้อนี้เฮาหยุดเวียกก็เลยมาช่อย คิดว่าเพิ่นหยุดคือกันได๋ คิดว่าหยุดคือกัน ว่ามื้อนี้ย้านบ่ได้เฮ็ดคือกันว่ะ ได้ยินเสียงตอก เฮ้อ ว่ะ น่าสิเฮ็ดนะว่ะ ก็เลยย่างมาเบิ่ง มาเพราะเห็นกำลังสิเทคาน ล้างทางนอกแล้วก็ล้างทางในพร้อมพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละเนาะ ล้างให้เกลี้ยงให้สะอาดพี่น้องเอ้ย มันจั่งสิบ่เป็นกรูดกรีดเนาะ มันจั่งสิบ่เกิบบ่หยังพี่น้อง มันจั่งสิบ่ติด
อ๋อ ได้สิงาม
ถือว่าเสร็จเรียบร้อยเนาะ สำหรับงานเทคานมื้อนี้ เอาล่ะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้กะสมมาพาควรแล้วเนาะ เฮาก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายทำคลิปต่อๆ ไปในเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ คันว่าผลงานมื้อนี้สิเฮ็ดหยังต่อไปก็ติดตามรับชมคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสำบายดีเนาะ ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน ภาพบรรยากาศยามสวยๆ แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าสีครามงามๆ เนาะ